สวัสดีเพื่อนๆแฟนบลีชเทพมรณะกันทุกคนครับ สาระบีดตัวละครควินซี่ในวันนี้ก็จะขอนำเสนอ sternritter อักษร P The Power ผู้มีพละกำลังอันมหาศาลมินิน่าแม็คแอลลอน เป็นตัวละครผู้หญิงครับแต่ดันมีความสามารถด้านพละกำลังอันมหาศาลมีความแข็งแกร่งทางกายภาพระดับของซาราคิเคมปาจิถึกทนประมาณนั้นครับซึ่งก็ดูไม่ค่อยเหมาะสมกับผู้หญิงที่มีบทบาทบูบ้าเลือดอะไรประมาณนั้น มิดิน่านั้นไม่ได้โชว์ skill พลังอะไรออกมามากนักครับในท้องเรื่องมีการใช้พละกำลังอันมหาศาลของเธอจริงๆแต่ก็ไม่ได้มีบทบาทการต่อสู้ที่สนุกอะไรมากนักเป็นบทบาทสมทบเพียงเล็กน้อยก็ดูไม่ค่อยคุ้มค่ากับตัวละครของเธอครับที่มีพละกำลังอันมหาศาลเนี่ยมิดิน่านั้นเป็นผู้หญิงรูปร่างสูงเพรียวหุ่นดีผิวขาวผมสีชมพูดวงตาสีเขียว perfect มากสวมด้วยชุดกระโปรงรองเท้าบูทแบบมาตรฐานของวาเลนไทน์ทั่วไปโดยหัวเข็มขัดของเธอนั้นก็เป็นรูปหัวใจด้วยเธอนั้นมีนิสัยเรียบร้อยไม่ชอบพูดมากเป็นคนที่ดูมุ่งมั่นจริงจังและก็รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายภายนอกนั้นอาจดูว่าเธอนั้นเรียบร้อยแต่พอได้เข้าต่อสู้เธอนั้นก็ดูน่ากลัวใช่เล่นเลยนะครับบทบาทของเธอนั้นปรากฏตัวออกมาในการบุกรอบที่2ครับพร้อมกับกลุ่มของเพื่อนสาวในทีมหลังจากที่แบมเบียต้านั้นได้พ่ายแพ้ให้กับโกมามุระจากนั้นเธอก็ได้มีบทบาทเด่นๆครับในการรุมยำซาราคิเคมปาจิครับที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับแกรมมี่ โดยเธอนั้นได้ใช้พละกำลังอันมหาศาลครับยกเศษซากขนาดใหญ่เข้าโจมตีเหล่ายมทูตและก็ได้โจมตีใส่ซาราคิเคมปาจิไปด้วยครับจนทำให้เขานั้นลุกไม่ขึ้น ซึ่งก็เป็นการโจมตีพร้อมกับสายฟ้าของแคนดิสด้วยซึ่งก็จะเห็นว่าพละกำลังของเธอนั้นก็มีมากจริงๆครับจนเมื่ออิจิโกะนั้นได้ปรากฏตัวมาช่วยเกมาจิครับและก็ได้เข้าต่อสู้กันเหล่าควินซี่สาวตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรอิจิโกะได้เลยครับถูกเล่นงานไปตามๆกันจนเมื่ออิจิโกะนั้นจะไปกัดขวางโยบัสครับที่บุกไปวังราจันวิญญาณมิดิน่านั้นก็ได้มาขวางเอาไว้และก็ได้ต่อยอิจิโกะนั้นไปเต็มๆหนึ่งดอกด้วยครับมันก็รุนแรงมาก จากนั้นก็จะเข้าต่อสู้กับกลุ่มยมทูตครับที่นำโดยเบียกุยะมิดิน่านั้นดูเหมือนว่าจะไม่ได้ต่อสู้แบบจริงจังครับอาจสู้กับอิทกิครับแต่ก็ไม่ได้มีบทบาทการต่อสู้จากนั้นเธอก็โดนเจ้าเปเป้นั้นใช้พลังของความรักควบคุมจิตใจเจ้าเปเป้นั้นมันก็ไม่รู้คิดอะไรของมันครับเสือกเล่นงานพวกเดียวกันเอง เมื่อมิดิน่านั้นโดนพลังแห่งความรักเข้าไปเธอก็ได้ขยายแขนอันใหญ่ยักษ์และก็ต่อยลิตโต้ไปเฉยๆมันเพื่ออะไรกันผมยังหาคำตอบไม่ได้เลยครับแต่สุดท้ายแล้วครับมิดิน่านั้นที่บอกว่าเป็นผู้ที่มีพละกำลังอันมหาศาล และก็มีความแข็งแกร่งมากเธอนั้นก็ได้โดนลิตโต้นั้นกำราบไปลิตโต้นั้นก็เก่งกว่าว่างั้นล่ะครับลิตโต้นั้นสามารถกำราบมินิน่าลงได้แต่เธอนั้นก็ไม่น่าจะตายครับแล้วบทบาทของเธอก็หายไปเลยครับสรุปแล้วก็คือมินิน่านั้นคือหนึ่งในควินซี่ที่รอดชีวิตครับแต่เธอนั้นถูกมายุริจับตัวไปทดลองเช่นเดียวกับแคนดิสภายหลังจบศึกในฉบับนิยายมายุรินั้นได้ปล่อยเธอให้กลับไปอยู่กับกลุ่มควินซี่ที่โลกมนุษย์แต่ยังคงมีอุปกรณ์ควบคุมอยู่ครับ โดยรวมแล้วพลังของอักษร P The Power ซึ่งก็จัดว่าเป็นผู้ที่มีพละกำลังอันมหาศาลทั้งพละกำลังในการยกสิ่งของขนาดใหญ่ได้แบบชิวๆและก็แรงหมัดที่ทรงพลังมากต่อยออกไปเนี่ยมีความรุนแรงมากเลยนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างผิดหวังครับอักษร P The Power นั้นน่าจะติดตัวท็อปๆของเรื่องเลยนะครับแต่กลับดูอ่อนไปหน่อยครับแพ้ให้กับริโตโต้ที่มีพลังของปากขนาดใหญ่ก็คงไม่เก่งเท่าไหร่หรอกครับและเมื่ออยู่ต่อหน้าของอิจิโกะก็ดูห่างชั้นกันลิบลับตกลงแล้วเธอนั้นมีดีที่สวยหุ่นดี perfect ว่างั้นล่ะครับมิดิน่านั้นเปิดใช้วอเตอร์แตนดิสด้วยครับปีกของเธอนั้นก็เป็นรูปหัวใจเรียงต่อกันและก็ใช้ธนูที่ยิงออกไปเป็นรูปหัวใจได้ด้วยแต่ก็ดูไม่ได้เก่งอะไรมากนักครับเรื่องราวของ sternritter อักษร P มิดิน่าแม็คแอลลอนก็มีเพียงเท่านี้ครับเป็นเพียงบทบาทเล็กน้อยครับที่ปรากฏออกมาในท้องเรื่องสเกลพลังความเก่งของเธอนั้นก็น่าผิดหวังด้วยเช่นกัน มีเพียงความสวยแหละครับที่ผมนั้นชอบเธอมากที่สุดหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ